ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดของปู่สายยานพญานาคนะฮะนี่คือแรงใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับผมทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาเจอปู่โดยบังเอิญนะครับเพราะเพราะว่าปู่เดินทางมาจาก นครพนมนะฮะ เอฟ ซี ครับผม มาแสวงบุญนะฮะเราก็มาเจอโดยบังเอิญนะครับครับงวดที่ผ่านมาก็เฮกันลั่นเลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่นะครับแต่ปู่ก็ไม่อยากจะออกสื่อนะครับเนาะกลัวดังนะฮะแต่ก็ยังเมตตาทางช่องอยู่ก็คือจะเล่านิมิตฝันให้ฟังนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับแนวทางปู่สายยานพญานาคนะครับไปเชิญครับผม การครับ
การกับปู
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากราบครูบาอาจารย์ครับพี่น้อง
มาตาม
เอฟ ซี
อ้าวก็ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุ
สายยัน
อืม
พญานาคคนลุกอยู่แล้วพี่น้อง โมโหว่าเป็นอย่างพ่ออาจารย์ย่ำเด็ด
อืม
เนาะ
สายย่านพญานาค
คนลุกเริ่มหยาบแมน
โอ้ยเบาๆหลายขึ้นหัวมาแล้วนะ
โอ
โอ้พี่น้อง
้ขนลุก
คนลุกเลย
แม่นครับ
ที่แรกฝันเกี่ยวเพิ่นบ่ค่ะกับอัน
พ่อ
ฝัน
ปู่พญานาคนี่
ฝันว่า ไปร่วมงาน
ครับ
ร่วมงานเพิ่นสร้างองค์ปู่ย่านี่แหละ
ครับ
ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเนี่ย
ครับ
ไปแล้วก็ ไปเห็นกับ มีทั้งญาติโยมก็หลาย
ครับ
เพิ่นก็ใส่ชุดขาวเนาะมันก็เหมือนองค์ลงเหมือนเพิ่นลงนี่แหละ
ครับ
ประทับยังไงที่นี่อาตมาก็เอ้าโอ้เพิ่นสิสร้างองค์ปู่องค์ย่าโอ้ได้มาร่วมงานกับเพิ่นนี่นี่ว่า
ครับ
นี่ก็ย่างไปไปเจอครูบาอาจารย์เพิ่นมรณภาพเลยแหละ
โอ้เป็นมรณภาพแล้ว
อ่า
ครับ
เพิ่นให้ไปซอยยกกระสอบเขา
ครับ
อืม ยกกระสอบเขาจักเพิ่นสิเอาไปไหนนี่ล่ะอืม
อืม
ญาติโยมก็หลายเด้ในงาน
ครับ
ฝันทำนี่แหละโยมอืมแล้วก็รู้สึกตื่นประมาณตีสอง
อืม ฝันเห็นพระ ครูบาอาจารย์ลูก
ครูบาอาจารย์
เพิ่นจะเพิ่นเอาไงเพิ่นเสียไปแล้ว
อืม เสียไปแล้ว
อายุเพิ่นหลายปานใดครับหลวงปู่
ประมาณหกสิบ กว่าๆแต่บ่เท่าไรเนี่ยจะจำบ่ได้แต่กว่าเท่าไรนะ
หกสิบบ่เนี่ยได้อพี่น้องมันจะเก้าศูนย์จับหัวลงมาเป็นหกศูนย์นำลงไปอีก
อืม
พระพระเพิ่นก็เป็นน้ำเจ็ดเนาะ
เพราะ น้ำหยังก็พอ
อืม
น้ำเจ็ดเด้อพระ
น้ำเจ็ดใช่ไหม
อืม เห็นว่างวดที่แล้วเพิ่นฝันเห็นพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดออก
น้ำ
อืม
เต็มเต็มสามตัว
อืม
อย่าลืมตัวนี้
อืม
อ่าอันนี้เพิ่นตายเนาะ
ตั้ง ตั้งแต่ครูบาอาจารย์มาพักที่นี่พระครูบาอาจารย์เขาก็สิฝันนี่บ่ขนาด
ไม่ได้ฝัน นะ
อืม
เมื่อวานก็ไปนั่งนู่นอยู่ ศาลาไปกวนแล้วก็ไปนั่งอยู่
ศาลาเม่มบ่ครับ
บ่นี่นะศาลา
โอ้ศาลาปูใหญ่นี่
ปู่ใหญ่
ครับ
เอาไปแผ่เมตตาให้ปู่ใหญ่ก่อนนะวะสวด
ครับ
นั่งภาวนาให้เพิ่น
โอ้ได้บุญหลายไปหน่อยมาสายยานพญานาคหลวงปู่เป็น
อืม แล้วพูดถึงเราแล้วก็มาโลด
โอ้ครับ
ขนลุก
ครับ
โอ้เอ่อแสดงว่า สัมผัสได้เห็นบ่ครับ
เอาง่ายๆว่าผมเห็นหลวงปู่เพิ่นแสลกพี่น้อง โดยที่ว่าบ่ได้เว้า
อ่าพูดขึ้นมาแล้ว
ได้เว้าได้จากันเลยเด้
ว่า
โอ้
พูดขึ้นมาแล้ว
เพิ่นเพิ่งมาจากโคราช
ครับ
เพิ่งมาจากโคราช
ขนลุกเลยบ่ค่ะ
<laughs> ว่าพูดขึ้นมาแล้ว
เอาง่ายๆว่าเอาให้สอบถามในพระอาจารย์ผมได้ยินหลวงปู่อยู่วัดเฮานี่เพิ่นบอกสู่ฟังว่า
ว่า เออ
เพิ่นเคยไปกับครูบาอาจารย์สองรูปว่าคนลูกไปสองรูปแล้วบัดนี้มีเห็นรถหลายๆคันเพิ่นบอกสู่ฟัง
อ่าอ่า
เว้าเหตุการณ์อะไรก็ได้ให้ฟังในขณะ
อ๋อตอนนั้นไปงานกฐิน พี่น้องกันอยู่
ครับ
สระแก้วอยู่ตาพระยา
ครับ ครับ
ตอนไปลงลงเขามอดินมอดินแดงน่ะ
ครับ
เออลงไปน่ะหลุดติดเต็มเลย
ครับ
พอนี่ไปสักพักหนึ่งไปถามโยม รถน่ะหายไปไหนหมด เออพอพอถามโยมแล้วว่าทางที่ไปนี่มันนี่รถน่ะหายไปไหนหมดน่ะ
อืม รถติดอยู่นำกันหลายๆคันน่ะ
อาจารย์เอออาจารย์ก็งงคือกัน
อืม
อืม
อาจารย์ว่าผมฟังว่าเกิดปาฏิหาริย์ไปน้ำน้ำหลวงน้ำหลวงปู่นั่นแหละ
อ่า
ว่า ไปไปเจอทางทางรถติดว่าซั่น
อืม
รถติดติดเป็นเดียวเพิ่นว่าแต่ว่าหันมาอีกทีนึงรถบ่เห็น
ใช่ เออ
เกิดปาฏิหาริย์พี่น้อง ก็เพิ่นหลายสิ่งหลายอย่าง
เออมันก็อีกสิ่งหนึ่งเราเราไปช่วยงาน พระป่าอาตมาอยู่ นครพนม
ครับ
ไปอาตมาซื้อที่ สามไร่
ครับ
อาจารย์นิมนต์นิมนต์พระอาจารย์ไปนำ วันนั้นอาตมาก็นอนอยู่ กุฏิ จำวัดอยู่กุฏิอยู่หลังศาลาเนาะมันมีศาลา
ครับ
ศาลาหลังเก่าๆ
ครับ
หลังหนึ่ง ที่นี่ตื่นมาตีสี่ เพิ่นประทับรอยให้
อืม
เป็นรอย บ่มีรอยไปรอยมาเด้
ครับ
เนี่ยองค์ปู่ประทับ
อืม
นี่ก็เรียก พระ ทิดเอเนาะเพิ่นสึกไปแล้วเพิ่น
ครับครับ
เออเอ่ยนามเพิ่นเพิ่นสึกไปแล้วเพิ่นก็ เพิ่นเพิ่นมาเบิ่ง
อืม
ตรงนั้นจะมีต้นไม้น่ะติดหลอดไฟนะ
ครับ
ตรงนั้นมันจะเป็นดินทรายข้างล่างเป็นทางเดิน อาตมาก็ ตื่นจะไปทำวัดนี่แหละตีสี่
ครับ
ไปเห็นเอ้า เอ้าเห็นแต่ในโทรทัศน์ในทีวีเด้ลอยจังซี่ ก็เลยเรียกทิด
อืม
นั่นมามาดู
เป็นรอยพญานาคบ่ปู่ อืม
แล้วก็ถามพระอาจารย์หน่อยอาจารย์ก็เห็นกับตา
ครับเพิ่นว่าเพิ่นเจอปาฏิหาริย์ไปกับครูบาอาจารย์ไปกับหลวงปู่นี่สองเทื่อแล้วเจอแต่ปาฏิหาริย์เทื่อแรกไปเจอรอยพญานาคเทื่อที่สองไปเจอรถติดแต่ว่าบ่แม่นรถอีหลีพี่น้อง
อ่ะ
รถติดเป็นแถวเลย บัดหันกลับมาเบิ่งว่าสิไปเบิ่งรถติดอะบ่มีรถพอคันจอดอยู่คันเดียวโคโลเพิ่นว่าจังซี่ฟัง
อืม
วันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นให้แนวทางมาวันนี้ก็คือเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่รูปเก่า
ปูมักตัวใดค่ะคันแม่นส่วนโตสิตีเป็นตัวใด
ครูบาอาจารย์ลูกเขา โอ้ย อันนี้ เรื่องเด็กนี่บ่บ่ถนัดนี่เด้อ
ครับ
อาตมานี่บ่บ่ถนัด
ก็
แต่ว่าไปอั่น
เออแต่ว่านิมิตบอกไอ้แต่ว่า
ให้ญาติโยมตีเอา
ครับ
อืม
อ่า
บ่ค่ะ
จ้ะ
นิมิตไปเห็น เห็นตั้งแต่ว่าเพิ่นกำลังจัดงานบ่ครับ
จัดงานไปไปร่วมงานกับเพิ่นนี่แหละอืมไปร่วมงานกับเพิ่น
อืม บัดนี้ฝันเห็นครูบาอาจารย์ผู้เก่าเพิ่น
ผู้เก่าจ้ะ
เพิ่นมา มา มา มาขอร้องเราบ่รึจั่งใด
มาให้เออมาขอร้อง
อืม
อืมอยู่บ่อนงานนั่นแหละ
สิบ่มาตัวเก่า
จั่งว่าอืม
อืม
พระอาจารย์ได้ยกเข่าบ่ครับ
อืม
ยกเขา
เออแสดงว่าเลขเข้าแล้วเดะ
เพิ่นได้ยกเข่า อือ
อืม
อืม
ยกเขา
ตัวเก่าแต่เลขเข้าแล้ว
อืม
ศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์เก้าศูนย์หก
อือแม่นแล้ว
เห็นแต่พระแต่เณรหลาย
โอ้ พระเดะพระ
มารวม
ห้าเจ็ด
เจ็ด
พระเจ็ดเณรหนึ่ง
อืม
อ้าว
เจ็ดหกศูนย์
สิแม่นซุมนั้นตั่ว อืม
<laughs>
โอ้พี่น้อง
เพราะว่าเพิ่น
เอาโยมพิจารณาเอง
เอฟซี
เพิ่นอายุ
ท่านมา
พี่น้องกับพี่หน้า
หกสิบ
ท่านมา
เอาครับ
กว่าเดะ
อืม
ท่านหลวงปู่เพิ่นเป็นนิมิตให้
นั่นนะ
อืม
อืม
เพิ่นเป็นความฝันให้
อืม
พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่อายุหกสิบปี เพราะว่าพระรูปนั้นเพิ่นมรณภาพไปแล้ว
อืม
หกสิบย่างหกเอ็ดบ่
อืม หกสิบย่างหกสิบเอ็ดเดะ
แม่น แล้วก็เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้โจมเข่าก็ แนวทางของเพิ่นก็สิไปตีทั้งทีมงานตีไปเจ็ดเจ็ดศูนย์หก พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา หามีโชคมีหมานำกันเนาะ
นะ
อืม
ก็ขอขอบคุณขอบคุณครูบาอาจารย์ครับพี่น้อง
เอาสาธุ
เอาหัวขึ้นนำแหน่ล่ะ
เอฟซีเป็น
สาธุ
หัวขึ้นบ่
เป็นสะพานบุญให้
เออเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งนำ
อืม
สาธุครับสาธุครับพี่น้อง
สาธุสาธุเอา
เก้าหนึ่ง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของหลวงปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผม ที่ได้เดินทางมา ที่วัดที่นี่นะครับผมปรากฏว่าได้เจอกันโดยบังเอิญนะครับแนวทางตัวเลขก็คือ เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เก้า หกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมอันนี้ก็คือแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับปู่สายยานพญานาคนะฮะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ